ใครที่ครองน่านฟ้าได้เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้ชนะ แน่นอนครับสงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยนะฮะ เขาไม่ได้วัดกันที่ภาคพื้นดินนะอันนี้มันเป็นสงครามสมัยใหม่เลยที่ใครครองฟ้าครองนภาได้คนนั้นชนะ ล่าสุดสงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านก็ยุติลงแบบงงๆกันทั้งโลก <laughs> มันเป็นไปได้ยังไงมันกำลังยิงกันดีๆอยู่เลย อยู่ๆอเมริกาบอกว่าเฮ้ย มึงไม่หยุดใช่ไหมเอาไม่หยุดกูไปนะปรากฏว่าอะไรครับ เครื่องบิน F-22 Raptor F-35 บินจากอเมริกา แม่งไปนู่นเลยนะอิหร่าน ไปทิ้งบอมไม่กี่ทีเท่านั้นนะทุกอย่างยุติหมดเลยอันนี้เป็นเพราะพ่อใหญ่ทำแท้ๆเลยเนี่ยแต่ก็สูญเสียไปเยอะแต่มันชี้ให้เห็นนะครับว่าสงครามทางอากาศมันคือตัวชี้วัดจริงๆอย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้ สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับที่จะไปรับฟังข่าวสารดีๆเนี่ยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าด้วยนะครับ ป๋าก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับที่นะครับ FC เนี่ยให้ความสนใจให้ความเอ็นดูให้ความเมตตาช่องป๋ามาโดยตลอดโดยการดูคลิปให้โดยการเข้าไปดูไลฟ์สดให้ขอขอบคุณทุกการโดเนทขอขอบคุณทุกสติกเกอร์ทุกดวงแม้กระทั่งคลิปวิดีโอที่ออกไปอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับก็มี FC นะครับ ซื้อปุ่มขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจให้ป๋าก็กราบขอบพระคุณนะครับ สำหรับวันนี้ในคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับเป็นคลิปแรกของวันที่ 25 มิถุนายนพุทธศักราช 2568 คราวที่แล้วพูดผิดบอก 65 <laughs> กูนี่แม่งจะเจาะเวลาหาจินซีอย่างเดียวเลย สำหรับวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องคลิปจะมาพูดถึงเรื่องประเทศจีนโอจีนนี่ตบหน้าเขมรฉีกแหกอกทางขาควักเครื่องในเขมรออกมาล่อเล่นเนี่ยไม่เว้นแต่ละวันเลย เมื่อวานนี้ นะครับเมื่อวานนี้นะครับ จีนเนี่ย ได้ทำการแถลงข่าวนะฮะเรื่องของการเปิดปฏิบัติการซ้อมรบนะครับทางอากาศ ชั้นสูงให้กับกองทัพอากาศไทย นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยทราบข่าวมาครั้งหนึ่งว่าจีนเนี่ย นะครับได้เชิญกองทัพเรือเนี่ยเข้าร่วมฝึกการซ้อมรบที่ใช้สถานการณ์จริงนะครับจำลองสถานการณ์จริงๆเอาเรือรบลำใหญ่ๆเอาฟรีเกตเอาเรือพิฆาตพร้อมเรือบรรทุกเครื่องบินของจีนร่วมฝึกกับกองทัพเรือไทย รู้สึกจะมีเรือหลวงไปอยู่ประมาณ 3-4 ลำนะครับผมจำชื่อได้อยู่ลำนึงก็คือเรือรบหลวง อ่างทอง นั่นแหละครับก็ไปฝึกที่ทุกวันนี้จะไม่กลับกันมาเลยนะมันก็ฝึกยังไงกันก็ไม่รู้ นะเนี่ยล่อมาเดือนนึงเนี่ยจะเดือนกว่าๆแล้วซ้ำเนี่ยนะครับยังไม่กลับกันมาเลย ก็ฝึกกันอยู่นะฮะ จนกระทั่งมีข่าวเขมรอีกแล้วเขมรเนี่ยเห็นไทยไปฝึกกับจีนไม่ได้นะครับมีการไปดีลกับจีนว่าเขาขอร่วมฝึกบ้างนะในฐานะที่เขมรเป็นลูกน้องท่าน ในฐานะประเทศเขมรซึ่งมีอะไรฮะมีรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมอย่างมาอย่างยาวนานนับพันพันปี เราไม่ใช่เป็นเพียงเขมรโบราณเท่านั้นเราเป็นเขมรโบราณโบราณ นะครับอยากจะฝึกร่วมกับจีน ไปติดต่อไปดิวไปพูดคุยไอ้ลูกหลานในพลเตียบันนี่แหละนะครับพอจีนก็บอก คือคำว่าของจีนเนี่ยบอกโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวกูจะพิจารณาให้ปรากฏว่าโอ้โหกลับมานี่เล่นข่าวใหญ่เลยนะครับบอกว่าจีนจะทำการฝึกซ้อมรบนะครับทางเรือจะใช้ยุทธวิธีทำสงครามโดยใช้กระสุนจริงจะซ้อมรบแถวเกาะกูดโอ้โห แม่งหลอกคนไทยถ้าไอ้เหี้ย นะ คนไทยนี่แม่งแบบผวาเลยบอกหวงเอาจริงๆกันว่าจีนแม่งโดนด่ายับเลยไอ้เหี้ยสุดท้ายเป็นไงครับ สุดท้ายจีนแม่งส่งแผ่นซีดีมา 2-3 แผ่นบอกไปมึงเอาไปเล่นไหม เอาไปลองซ้อมรบกันดูซิว่าเป็นยังไงถ้ามึงผ่านยุทธวิธีนี้มึงเอาชนะมันได้เดี๋ยวมึงมาคุยกับกูใหม่โอ้โหคนเขมรแม่งจับจอยเล่นอย่างนี้เลยดำลงมานิดเดี๋ยวยิงขึ้นไปหน่อยปรากฏว่าจีนแม่งพัฒนาเกม จีนแม่งกำลังพัฒนาเกม <laughs> 3-4 วันที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่11 12 13จนกระทั่งถึงวันที่20ไม่มีเรือรบจีนไม่ว่า ไม่มีทหารของประเทศจีน นะครับเข้าร่วมเปิดพิธีหรือแม้กระทั่งปิดพิธีไม่มีแม้แต่คนเดียวนั่นหมายความว่าจีนเขาไม่ได้ให้ความสนใจกับเขมร นะครับ ผมไม่ทราบว่าไอ้เผ่าพันธุ์เขมรนี่มันอยู่บนโลกใบนี้ได้ยังไงผมก็ไม่ทราบนะคือคนเขมรนี่แม่งศรัทธาในเรื่องของการโกหก ชอบชิบหายเลยถ้าโกหกได้นิดนึงกูก็ยังดีกูก็มีความสุขเหมือนกับที่ผมเล่าให้ฟังเขมรแม่งถูกฝรั่งเศสต้มไงให้ไปนอนวันละ2 ชั่วโมงไปนอนฝันซะเขมรจะกลายเป็น Khmer Empire เป็นเขมรที่ยิ่งใหญ่มึงต้องมีความฝันฉะนั้นมึงรีบไปนอนฝันวันละ2 ชั่วโมง ทุกวันนี้เขมรก็ติดกับดักความฝันอยู่ตรงนี้แม้กระทั่งแผนที่นี่นะครับก็ยังถูกฝรั่งเศสต้มอยู่เลยทุกวันนี้ ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับนอกจากจะมีการ นะครับทำพิธีเฉลิมฉลองนะครับไทยจีนครบรอบ50 ปีหรืออะไรเนี่ยอย่างเป็นทางการเนี่ยนะ เมื่อวานนี้ที่เมืองซีอานครับ ประเทศจีนเมืองซีอานประเทศจีนผู้บัญชาการทหารอากาศของกองทัพอากาศจีนได้เชิญผู้บัญชาการทหารอากาศของกองทัพอากาศไทยเข้าร่วม นะครับลงนามในสัญญาว่ากลางเดือนหน้าจะมีการฝึกซ้อมรบทางอากาศนะครับเปิดปฏิบัติการเหมือนจริงซ้อมรบยุทธวิธีทางอากาศจริงๆโอ้โหเรื่องนี้ปรากฏว่าทำให้นายฮุนมาเน็ตเป็นยังไงครับหน้าเสียเลย พลเอกเตียไซฮานะไอ้สังวานหินกิ้งนะไอ้พวกเฮียนี่เสียหน้าเลยบอกโอ้โหอะไรวะพี่ใหญ่นี่ผมเป็นทาสของพี่นะผมเป็นทาสในเรือนเบี้ยพี่เลยนะผมพยายามทำทุกอย่างเพื่อพี่เลยนะแต่ทำไมพี่แหกอกฉีกหน้าผมขนาดนี้นี่นอกจากว่าพี่จะลากผมไปกลางสี่แยกกระทืบแล้วนี่พี่ยังจับผมขึงพืชแล้วยังแก้ผ้าผมอีกนะเนี่ย ไอ้พวกเสียมมันหัวเราะผมอยู่ แล้วพี่ไปเอาทหารอากาศเสียมไปฝึกอีกมันคืออะไรของพี่ครับ ทั้งที่ผมเรียกพี่ว่าพ่อผมพร้อมจะเป็นอาณานิคมของพี่ ผมทำทุกอย่างก็เพื่อพี่แล้วพี่ทำไมทำกับผมอย่างนี้ พี่เอาทหารเรือของเสียมไปฝึกเสร็จยังไม่ทันจบนี่พี่ลากทหารอากาศไปฝึกอีกพี่รู้ไหมว่าอินโดนีเซียกับกองทัพอากาศไทยมันเพิ่งฝึกเสร็จกันทางอากาศเมื่อไม่กี่วันนี้เองนี่พี่จองตัวเข้าไปแล้วเหรอแล้วนี่ได้ข่าวว่า นะครับกรกฎานะครับ กรกฎาเนี่ย จะมีการฝึกซ้อมรบทางอากาศกับมาเลเซียอีกดูสิทำไมไม่มีใครเขาเรียกเราไปฝึกบ้างเลยอ่ะ อินโดนีเซียเคยเรียกเขมรไปฝึกแล้วครับ ปรากฏว่าฝึกไปฝึกมาแม่งเต้นระบำร้องเพลงขโมยของเขาจนอินโดนีเซียต้องไล่แม่งกลับบ้าน ฝึกได้2 อาทิตย์อินโดนีเซียบอกกลับไปเถอะไอสัตว์อย่าอยู่เลยอยู่ไปในข้าวของเราหายทุกวันเลยขนาดไล่กลับนี่ติดเสื้อผ้าเข้าไปด้วยก็ถามว่าเฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยก็บอกเอ้าไม่รู้สิมันติดในมือได้ไง เห็นไหมครับวันนี้จีนเขาต้องการสร้างภาพให้เห็นว่าจีนกับไทยเป็นมิตรเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นเพื่อนกันนะครับมีอะไรก็พยายามจะแลกเปลี่ยนกันสร้างความสัมพันธไมตรีให้เกิดขึ้นมากขึ้นจีนเขาฉลาดครับจีนเขาพ่อค้า จีนเขาเป็นพ่อค้าเขาไม่เอามือไปเล่นกับขยะเขาไม่ลงทุนอะไรง่ายๆหลังจากที่มึงไปตบปากรับคำนะครับว่าจะทำท่าเรือว่าจะทำคลองฟูนันเตโชบ้างว่าจะทำสนามบินเตโชให้เสร็จบ้างว่าจะทำทางด่วนบ้างทุกวันนี้ถนนควายเดิน ทุกวันนี้ทางด่วนเขมรคือถนนควายเดิน คลองฟูนันเตโชก็กลายเป็นเรือเป็นคลองท่าเรือข้ามฟาก ไม่เคยมีอะไรสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันหลังจากที่จีนเขาไว้ใจเขมรและปล่อยให้ไปทำ มั่นใจว่าผู้นำประเทศคงจะไม่โกงขนาดนี้หรอกปรากฏว่าทุกบาททุกสตางค์เข้าตระกูลฮุนหมด และที่สำคัญวันนี้เขมรช็อตฟิวหลังจากที่รัฐบาลไทยได้ติดต่อประสานงานนะครับเพื่อประกาศให้จีนรู้ว่าไทยจะขอเป็นผู้นำในการจัดการนะครับปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ในเขมรทั้งหมดนั่นหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าไทยแม่งบังคับจีนเข้ามาเล่นในเกมนี้ด้วย โดยไทยอ้างนะครับความเห็นของ UN ซึ่งเป็นทางการ นะครับเขาไม่อ้างความเห็นของสหรัฐไทยไม่ได้อ้างว่าพ่อใหญ่ทำจับได้ว่าวีวันเนี่ยนะครับแม่งอยู่ในสหรัฐแม่งเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ประสานอยู่กับทางเขมรแล้วเงินก็ถูกผ่องถ่ายไปที่ตระกูลฮุนไทยไม่อ้างแต่ไทยอ้าง UN ในฐานะจีนเป็นสมาชิกอยู่ด้วย ซึ่งจีนก็น้อมรับนะครับจีนบอกว่ายินดีที่จะสนับสนุนประเทศไทยในการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเขมรทันที นะครับแล้วจีนยังรับปากกับทางการไทยด้วยว่าจะไม่สนับสนุนยุทธปัจจัยอื่นๆให้กับทางเขมรนั่นหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าเขมรก็มาหัวเน่าจบแล้วสิงคโปร์มาเลอินโดฟิลิปปินส์จีนสปป.ลาวเวียดนามไม่เอาเขมร นี่แหละครับไอ้ที่ก็คิดว่าตัวเองแก่แล้วเป็นไงแก่แล้วแรงประสบการณ์เยอะ มึงเสียเพราะว่ามึงแม่งไม่เคยจริงใจกับใครมึงเสียเพราะว่ามึงเป็นคนชนชาติชอบหักหลังคนและที่สำคัญเขมรนะครับเขมรคือตัวเนรคุณแห่งเอเชียแห่งโลกใบนี้ ถ้าผมเป็นคนเขมร ผมไม่รู้จะทำตัวยังไงนะครับที่มีผู้นำแบบนี้ ถ้าผมเป็นคนเขมรผมคงจะต้องกินใบก้อนให้ตายไปแล้วไปเกิดเป็นคนที่อื่นก่อนตายผมจะตั้งสติให้ดีบอกกูขอเกิดเป็นคนไทยกูขอเกิดเป็นเสียมนะกูขอเกิดเป็นเสียมเพื่อเวลาจิตดวงสุดท้ายออกจากร่างแล้วไปเกิดไปเป็นเสียมก็คือเกิดมาเป็นคนไทยแต่เผอิญเจอนายนิรบาลยืนอยู่บอกให้ไม่ว่างไม่ว่างกลับไปที่เดิมมึงเดี๋ยวนี้มึงอย่ามาเล่น แม้กระทั่งเลยครับนรกยังไม่รับ เป็นคนเขมรมันชีช้ำกระหล่ำปีจริงๆนะครับไปที่ไหนหมายังไม่มองเลย พอมองไม่ได้แล้วครับทหารไปมองมันจังหวะเป็นไงแม่งคว้าตัวหมาไปแดกหมดนะหมาต้องวิ่งหนี <laughs> นะครับก็ขอขอบคุณประเทศจีนนะที่ยังส่งเสริมมิตรภาพดีๆระหว่างไทยจีนฉะนั้นผมอยากจะฝากบอกรัฐบาลว่าอะไรที่เราได้ประโยชน์ อะไรที่เราสามารถเจรจาต่อรองได้อะไรที่จังหวะเราได้เปรียบเราต้องคุยกับจีนดีๆเราต้องเริ่มต้นคุยเรื่องธุรกิจการค้ากับจีนให้สำเร็จอะไรที่เราขาดทุนเราต้องคุยกับเขาเพราะในช่วงเวลานี้ นะครับใครๆเขาก็มองว่าจีนสนับสนุนเขมรแต่จีนพยายามจะสร้างภาพกลบเกลื่อนภาพนี้พยายามจะล้างภาพนี้ทิ้งด้วยการให้ความร่วมมือกับทางการไทยนะครับอันนี้คือจีนเขากำลังเดินเข้ามาในเกมนี้นะครับโดยที่เราลากจีนมาเกี่ยววันนี้เราได้ประโยชน์จากตรงนี้แล้วไทยอย่าเสียโอกาสตรงนี้นะครับต้องคุยกับจีนให้ได้สำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนรายการของป๋าก็สามารถที่จะสนับสนุนได้นะครับผ่านที่อยู่บนหน้าจอนี้นะครับก่อนสุดท้ายนี้นะครับป๋าก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนช่องของป๋ามาโดยตลอดไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ